สวัสดีเพื่อนๆนะครับ วันนี้ผมก็จะมา อ่า unbox แล้วก็จะรีวิวนะครับนาฬิกา Xiaomi นะครับ ก็จะเป็น Mi Watch สอง Pro นะครับ ซึ่งก่อนซื้อเนี่ย ผมก็ตามหาวิดีโอรีวิว หรือว่าอ่าวิดีโอวิดีโอที่บอกรายละเอียด ซึ่งแทบไม่มีเลยนะครับ ส่วนใหญ่ก็จะเป็น Mi Watch เอส สาม นะครับ ซึ่งผมก็เลยว่าอ่ะผมไปดูของต่างประเทศคร่าวๆ มีข้อมูลน้อยมากนะครับ ก็เลยตัดสินใจลองซื้อมานะครับ ก็ตัวนี้นะครับ ก็ซื้อมาจากร้านค้าออนไลน์นะครับ จะเป็นของ Xiaomi นะครับ ใครที่ยังไม่รู้จักนาฬิกานะครับ Xiaomi นะครับทำออกมาหลายรุ่นนะครับ ตอนนี้นะครับมันมี Mi Watch สอง กับตัว Pro นะครับ ตัวนี้จะเป็นตัว Pro นะที่ได้มานะครับ ตัวนี้อ่ะเปิดมาแล้วหน้าตาเป็นแบบนี้นะครับ สายนะครับ เป็นอะไรสายหนัง หนังนะครับพวกนี้ แต่เป็นหนัง แต่ผมคิดว่าเป็นหนังเทียมนะครับ พิสูจน์กลิ่นก่อนอ่าผมก็ว่ามันจะเป็นหนังเทียมไม่แน่ใจนะครับ ตัวนี้วัสดุ เพราะผมก็ไม่ได้มีความรู้เกี่ยวกับพวกเรื่องหนังเรื่องอะไรพวกนี้นะครับก็ให้ดูชัดๆนะครับ สายขนาด ยี่สิบสอง มิลนะครับ ตัวนี้ ก็สามารถถอดออกได้นะครับ จากสลักเหมือนรุ่นอื่นๆเลย ทั่วไปนะครับ นี่โยกถอดออกนะครับ เสียบ ก็แสดงว่าเราสามารถซื้อสายขนาด ยี่สิบสอง มิลของของรุ่นอื่นๆ หรือว่าที่มีขายทั่วไปมาใส่ได้นะครับ ตัวนี้มีจุดชาร์จ ผมขอเปิดดูของข้างในก่อนให้อะไรมาบ้างนะครับ ตัวนี้ที่ให้มาก็จะเป็นแท่นชาร์จ หน้าตาอย่างนี้นะครับ มากับพอร์ต ยู เอส บี นะครับ ธรรมดา ก็สำหรับชาร์จไฟอย่างเดียวไม่ได้มี Data อะไรนะครับ วางชาร์จได้นะครับ โอ้ ติดแน่นดีแข็งแรงดีนะครับ ไม่หล่นด้วย โอ้ ดีมากนะครับ ก็เพิ่มเป็นการเพิ่มความกระชับแน่นนะครับ ดีกว่ารุ่นของอ่าหัวเว่ยที่ผมใช้ก่อนหน้านี้ มันแค่แตะธรรมดาแล้วก็ดึงออกง่ายๆ อันนี้ก็ถือว่าแน่นหนานะครับ แต่ก็ดึงออกไม่ยากนะครับ แต่ว่าเห็นไหม ผมห้อยไว้อย่างเดียวเงี้ย มันยังอยู่เลยนะครับ ยู เอส บี แล้วก็น่าจะเป็นคู่มือนะครับ คู่มือก็ เดี๋ยวค่อยลองศึกษาดูนะครับ แต่ส่วนใหญ่ก็จะไม่ค่อยได้ใช้ศึกษาเท่าไหร่ เปิดให้ดูก่อนด้านหน้านะครับ โอเค ต่อไป Xiaomi ตัวนี้ เปิดลอกมา ปึ๊บ หน้าปัดนะครับ เรียบเงาสวยใสมากเลยนะครับ แต่ว่าตัวขอบตัวนี้มันจะ น่าจะถอดไม่ได้เนาะ ไม่เหมือน ไม่เหมือนของ Watch เอส สาม นะครับ ก็ถอดไม่ได้เนาะ ตัวนี้จะมีปุ่ม ด้านข้าง สามปุ่มนะครับ ปุ่มกดตรงนี้ แล้วก็ปุ่มเม็ดมะยม แล้วก็ปุ่มกดอีกหนึ่งปุ่มนะครับ ตัวเรือนจะเป็นสแตนเลส นะครับ ซึ่งจะต่างกับตัว Watch สอง ที่เป็นอลูมิเนียมนะครับ ที่ผมหาข้อมูลมานะครับ อ่ะ ตัวนี้ จะเป็นเซ็นเซอร์ ก็ดูข้อมูลได้ทั่วไปนะครับ ด้านหลังก็ทำมาออกมาเงาเนียนนะครับ ให้ดูสภาพพื้นผิว นะครับ เงาเนียนสวย นะครับ เปิดติดไหม เปิดไม่ติดนะครับ น่าจะต้องกระตุ้นด้วยไฟก่อน ขอทดสอบกระตุ้นด้วยไฟดูก่อนนะครับ จะใช้ power bank ก่อนแล้วกัน power bank ก็ แบตจะหมด นี่ครับ ติดสัญลักษณ์มาแล้ว โอ้ สั่นหนึ่งที นะครับ Xiaomi ตาสัญลักษณ์ขึ้นมาแล้ว อ่า ตาสัญลักษณ์ ของ Wear โอ เอส นะครับ by Google นี่เลยครับที่ผมกำลังตามหา ที่ผมเลือกใช้เพราะว่าตัว Watch สอง นะครับ ทุกอย่างคล้ายกันเลย แต่ว่าไม่สามารถใช้ฟังก์ชันนะครับ จ่ายเงินโดยที่ใช้ Google Wallet ได้นะครับ ซึ่งตัวนี้มันรองรับ ตัวนู้นจะต้องใช้ของ Xiaomi Pay นะครับ ซึ่งผมก็มองว่ามันใช้ยาก ว่าไม่เคยรู้ว่ามันต้องใช้ทำอะไรผูกยังไง นะครับ กดปุ่มถัดไป นะครับ ใช้เลือกภาษานะครับ แน่นอนว่ามันน่าจะไม่มีภาษาไทย มีภาษาไทยด้วยนะครับ นี่ ผมจะเลือกภาษาไทยนะครับ เพราะว่า ผมต้องการเน้นใช้งานแบบง่ายๆ ให้ดาวน์โหลดแอปนะครับ Mi Fitness เพื่อเชื่อมต่ออุปกรณ์สวมใส่นะครับ ปัดขึ้น นะครับ เพื่อสแกน เกี่ยวกับ นะครับ ก็เฟิร์มแวร์ที่มาพวกนี้นะครับ Wear โอ เอส นะครับ โมเดล นี่โปรชื่อรุ่นนะครับ โอเค เดี๋ยวผมผมจะลองโหลดดูก่อนนะครับ สักครู่นะ อ่ะ นี่ครับ เมื่อผมใช้ลองใช้โทรศัพท์ดาวน์โหลด Mi Fitness ปุ๊บ นี่ครับ มันขึ้นมาให้เลย Xiaomi watch สอง Pro นะครับ ให้เรากดเชื่อมต่ออัตโนมัติเลยนะครับ น่าจะเป็นการปล่อย Wi-Fi ออกมาจากตัวนาฬิกานะครับ เพื่อจับคู่อัตโนมัตินะครับ ก็จะมีรูปร่างหน้าตาของนาฬิกาขึ้นมาเลยนะเพิ่งโหลดเสร็จนะครับเนี่ย ก็ยังไม่ทันเปิดเข้าแอปเลยนะครับ มันก็ขึ้นมาเชื่อมต่อ โอเคนะครับ ยืนยัน ถูกต้องนะครับ พิมพ์ถูกต้อง ดำเนินการต่อบนโทรศัพท์เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็กดเริ่มไปนะครับ ก็จะเป็นการเข้าถึงข้อมูลพิกัดอะไรพวกนี้นะครับ เดี๋ยวก็กดยอมรับไปเรื่อยๆนะครับ อ่านและยอมรับลงทะเบียนนะครับ ภูมิภาคนะครับ ก็เลือกประเทศไทย ก็อนุอนุญาตจับคู่ครับ ก็จะยินยอมทุกอย่างเลยนะ เพื่อใช้งานได้เต็มฟังก์ชัน แล้วก็โหลดการจับคู่อะไรประมาณนี้ครับก็จะเป็นการขึ้นการเชื่อมต่อด้วยนะครับ คู่กันไป ก็เดี๋ยวผมก็จะขอการเชื่อมข้ามเชื่อมการเชื่อมต่อไปนะครับ เพราะว่าจะไปดูฟังก์ชันอื่นๆกันนะครับ อ่าครับ มันก็จะมีนะครับเมนูเพิ่มอุปกรณ์ขึ้นมานะครับ ในการแจ้งเตือนอย่างรวดเร็วครับให้เรากดอนุญาตประมาณนี้ครับ แล้วก็กำลังจะเชื่อมต่อตั้งค่าเสร็จสมบูรณ์แล้วนะครับ โอเคนะครับ เปิดใช้งานซิงค์ข้อมูลครับ เปิดใช้งานแจ้งเตือนแอปปิดหน้าจอด้วยนะครับ อันนี้จะเป็นเมนูนะครับในแอป แล้วก็จะมีหน้าปัดนะครับ การแจ้งเตือนนะครับ Google สภาพอากาศในกาโลกนะครับ การถ่ายภาพนะครับ จากหน้าจอนาฬิกา น่าจะเป็นฟังก์ชันรีโมทนะครับ แอปนะครับ ก็จะเป็นแอปต่างๆที่สามารถโหลดเพิ่มได้นะครับ นี่ไง มันก็จะลิงก์มานะครับ ก็จะเป็นแอปต่างๆ หน้าปัดนาฬิกาพยากรณ์อากาศนะครับ มี ไลน์ นะครับ ไลน์มีอยู่แล้วนะครับ แล้วก็มี WhatsApp Spotify นะครับ แล้วเดี๋ยวดูแอปเกี่ยวกับการวิ่งดีกว่านะครับ เพราะว่าเอาจะเอาออกมาสำหรับ เริ่มออกกำลังกายนะครับ ก็จะใช้แอป สำหรับการวิ่ง อ่า Strava นะครับ จะเป็นแอปมาตรฐานที่เขาใช้กันทั่วไปเลย นะครับ จะมีตีกอล์ฟ เอ่อ จับเวลาการนอน การดื่มน้ำนะครับ มีข้อมูลเกี่ยวกับการนอนนะครับ อัตราการเต้นหัวใจ ออกซิเจน ความเครียดอะไรพวกนี้นะครับ ก็เป็นมีต้องมา มีมาตั้งแต่ตัวก่อนๆแล้วนะครับ ก็ไม่ได้ น่าตื่นเต้น อันนี้ก็จะเป็นการตั้งค่าโหมดทั่วไปเฉยๆนะครับ โอเคนะครับ แล้วเดี๋ยวก็จะมาลองใช้ ให้ดูอีกครั้งนะครับ แล้วเดี๋ยวจะมารีวิวให้ดูอีกครั้งนะครับ แล้วเดี๋ยวให้ดู เมนูนะครับ ใน นี้ก่อนละกันนะครับ อันนี้จะมี การสอนนะครับใช้งานด้วยนะครับ จะกดเริ่ม ครับ อันนี้กดค้างไว้เพื่อเปลี่ยนหน้าปัด นะครับ ปัดลงนะครับ เพื่อดูการแจ้งเตือนนะครับ ปัดขึ้นนะครับ เพื่อดูการควบคุมนะครับ น่าจะเป็นพวกเมนู ปัดด้านข้างนะครับ เพื่อดูเลื่อนดูไทป์ต่างๆที่กำหนดมานะครับ เสร็จสิ้น ขั้นตอนเสร็จสิ้นนะครับ กดเริ่ม กดปุ่มนะครับ เป็นมะยมนะครับ เพื่อกลับสู่เมนูหลัก นะครับ กดเป็นมะยมอีกครั้งหนึ่ง เพื่อดูแอป กดมะยมสองครั้ง นะครับ เพื่อดูแอปที่ใช้ล่าสุดนะครับ ขอดูก่อน กลับสู่เมนูหลัก กดมะยมเพื่อดูแอป นะครับ แล้วก็แตะเม็ดมะยมสองครั้งเพื่อดูแอปล่าสุด หมุนนะครับ หมุนเม็ดมะยมเพื่อเลื่อน รายการของแอปที่เรามี กดปุ่มด้านบนนะครับ เพื่อดูแอปที่เรากำหนดเอง และด้านล่างนะครับ เพื่อดูแอปที่เราใช้ล่าสุด กดปุ่มค้างด้านล่างสามวินะครับ เพื่อเปิดเมนูของระบบ นะครับ เสร็จสิ้นนะครับ โอเค หน้าปัดนาฬิกาก็จะขึ้นมาให้เลย นะครับ ก็เดี๋ยวลองดูก่อน กดดูแอป เม็ดมะยมหนึ่งครั้งนะครับ เพื่อดูแอป ก็หมุนเม็ดมะยมได้ โอ้ มีแอปอะไรบ้างนะ นะ โอ้ มี Google นะครับ มี Google Map ปฏิทินนะครับ แอปดูกล้อง บันทึกเสียงนะครับ โอ้ ครบเลย หลากหลายมากนะครับ YouTube ด้วยเหรอ YouTube Music แน่เลยอันนี้ กำลังโหลดบัญชี เป็นการเล่นเพลงครับ คุณมีสิทธิ์ใช้ Music Premium โอ้ ผมไม่ได้สมัครเอาไว้นะครับ เดี๋ยวลองกดดูก่อน อ๋อ จะเป็นการลองใช้แค่หนึ่งเดือนนะครับ ก็จะมีลิงก์ขึ้นมาที่โทรศัพท์ด้วยครับ YouTube Music Premium นะครับ ก็เหมือนเราสั่งงานนะครับ ในนาฬิกามันก็จะลิงก์กับโทรศัพท์อัตโนมัติเลยนะครับ เป็นเหมือน mirror นะครับ นี่ก็จะให้ใส่รหัสผ่านนะครับ โอเคนะครับ กดกลับนะครับ สไลด์ก็เพื่อกดกลับ เราสามารถไม่ได้ไม่หมุนเม็ดมะยมก็สามารถทัชสกรีนตรงนี้ได้ เลือกดูแอปได้นะครับ กดไงอ่ะ อ๋อ โหลดช้าไปนิดนะครับ ก็เดี๋ยวมันชาร์จใกล้จะเต็มแล้วผมขอเอามาลองดูเลยแล้วกัน ดูเซ็นเซอร์นะครับ อ่า ตรงนี้มีเมนูเกี่ยวกับ Wi-Fi นะครับ การปลุกยกเพื่อปลุกนะครับ ก็จะเป็นการหมุนข้อมูลมาเพื่อให้มันหมุนเปิดขึ้นมา ห้ามรบกวนนะครับ โหมดห้ามรบกวนกลางคืน กำหนดเองได้นะครับ Wi-Fi เพิ่มเครือข่ายเข้าไปได้นะครับ ก็เพิ่มเครือข่ายของ อ่า Wi-Fi บ้านได้ โอ้ มี สองจุดสี่ กับ ห้าจี เลยนะครับ ในการตัวนี้ เชื่อมต่อแล้ว โอเค เชื่อมต่อ Wi-Fi แล้ว ลิงก์กับ Wi-Fi ของมือถือเราเลยเนาะ เราก็ไม่ต้องเพิ่มอะไรเพิ่มเติมเยอะนะครับ ดูหน้าปัดสิ โอเค หน้าปัดนี้ผมว่าดูสวยดี ผมชอบ มีแบบอื่นไหม ผมชอบที่มีตัวเลขด้วย ไหนขอดูที่มีตัวเลขหน่อย อ๋อ มันไม่มีตัวเลขนะครับ หิ่งห้อย พหุพจน์ นี่นะ จะเป็นตัวเลขแบบนี้ ตัวเลขมันดูยืดๆไปนิดนะครับ โอเค อันนี้ก็ได้อยู่ ถ้าดูแบบข้อมูลละเอียด อืม อันนี้ โอเค อันนี้ดีกว่าครับ ดูโล่งๆดี สวยงามดีนะครับ โอเค อันนี้ก็ได้ครับ ดูดีหน่อย ก็การใช้งานทั่วไป ก็น่าจะประมาณนี้ครับ Profile Health สิ่งอำนวยความสะดวก เห็นบอกว่ามี eSIM นะครับ ไม่แน่ใจมีหรือไม่มีแน่นะครับ เอาไว้เดี๋ยวผมได้ขอผมจะมาอัปเดตให้ด้วยนะครับ แต่ว่าตัวนี้มันมี eSIM พื้นที่ จี พี เอส on อันนี้ผมอยู่ในอาคารนะครับ มันเลยตรวจจับไม่ได้ อ่า โหมดออกกำลังกายนะครับ โหมดวิ่งเดินนะครับ เพิ่มเติม กระโดดน้ำว่ายน้ำในสระ การนอนนะ อัตราการเต้นหัวใจ เอช พี สถิตินะครับ อ๋อ อุณหภูมิมาแล้ว ยี่สิบห้า องศาไม่จริงนะ อันนี้ตอนนี้ร้อนมาก อัตราเต้นหัวใจนะครับ เดี๋ยวผมจะต้องลองใส่ดูก่อน เพราะว่าเห็นบอกว่าต้องใส่หนึ่งอาทิตย์ถึงจะได้สรุปข้อมูลมาให้นะครับ อันนี้ก็ยังไม่ได้ลองเหมือนกัน เดี๋ยวลองแล้วผมจะมาอัปเดตให้ดูอีกทีนะครับ ถ้าใครสงสัยอะไร อยากให้ลองตรงไหนก็เดี๋ยวแจ้งได้นะครับ เดี๋ยวผมมีเวลาผมจะมามาอัปเดตให้นะให้ได้เห็นนะครับ ให้ได้ดูกันนะครับ ก็มีประมาณเท่านี้ครับ ก็ขอบคุณที่รับชมนะครับ ตัวนี้มี Watch สอง Pro นะครับ ขอบคุณครับ